ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อนะคะระหว่างความขัดแย้งระหว่างแกนนำนปชและก็ทางด้านเสแดงค่ะเป็นอย่างไรต่อคะ
ครับคือเอางี้ผมอยากสรุปสั้นๆนะคุณวิทยานะ คือคนที่เป็นนักปฏิวัติหรือเป็นนักสู้เนี่ย มันต้องคิดถึงการที่จะสมัครสมานสามัคคีถ้าคุณคิดหาแต่ศัตรูเนี่ยคุณจะรบชนะได้ยังไงนะฮะคุณต้องรบศัตรูไม่ใช่รบกันเองอย่างกรณีของพลตรีขัตติยะหรือคุณสุรชัยหรือคุณจักรภพนี่นะครับ ถ้ามีความขัดแย้งอะไรในกระบวนการประชาชน ก็ควรจะพูดจากันไม่ใช่มาตีแต่ทำอย่างนี้ไอ้ทำอย่างนี้มันทำให้ประชาชนสงสัยว่าเอ๊ะคุณเป็นพวกไหนกันแน่คุณอยู่ฝ่ายประชาชนหรือคุณอยู่ฝ่ายรัฐอยู่ฝ่ายอำมาตย์อันเนี้ยมันตั้งข้อสงสัยและตัวเขาเองก็ตอบคำถามได้หรือไม่คำถามอันนี้เพราะถ้าเป็นฝ่ายประชาชนคุณมาทำลายกระบวนการประชาชนทำไมอันเนี้ย
วิทยามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ต้องต้องต้องย้ำนิดเดียวว่าที่สามเกลอหัวแข็งเนี่ยนะคุณวีระคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิแกพูดเมื่อวานนี้ที่ตัดสัมพันธ์กลุ่มพลตรีขัตติยะและสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์เนี่ย
ค่ะ
ผมฟังเหตุผลแล้วฟังขึ้นทุกทุกข้อ เช่นสันติวิธีก็คือสันติวิธี
อืม
ความรุนแรงไม่เอาเลยนะเอาเหตุเอาผลมาว่ากันและงานอย่างเงี้ยเป็นเป็นงานที่จะต้องทำให้ประชาชนเขามองเห็นชัดเจนว่าความจริงมันคืออะไร ใครโกหกใครบิดพลิ้วใครเจ้าเล่ห์ใครเอาแต่ได้ ใครจะยึดครองอำนาจไม่ยอมปล่อยใครเห็นแก่ตัวเขาชี้มาทีละเปาะทีละเปาะแล้วให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน สิ่งที่เสื้อแดงต้องการเนี่ยไม่ใช่ต้องการฆ่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ต้องการใช้กำลังมารบกันเขาต้องการคืนอำนาจให้ประชาชน ให้ใช้รัฐธรรมนูญที่ดีมีมาตรฐานแล้วก็เลือกตั้งซะ นะฮะก็แค่นั้นเองเขาไม่ได้ต้องการนอกเหนือกว่านั้นแต่สิ่งที่คุณขัตติยะเสแดงเนี่ยนะกับคุณสุรชัยเนี่ยแกต้องการคือทำลายฆ่ากันเหมือนหนังคาวบอยเลย เป็นจังโก้เลยนะเจ็ดสิงห์แดนเสือเลยมาถึงยิงกันตุ้มนุ่ม แล้วคาวบอยก็กลับบ้านไปปล่อยให้ชาวบ้านรับเคราะห์จากโจรกลุ่มใหม่ นะฮะกรณีอย่างนี้ผมว่ายุทธศาสตร์ของ สามเกลอหัวแข็งเนี่ยถูกต้องใช้ได้แล้วขอให้ยืนต่อไป
คือผมเห็นเห็นเห็นชัดเจนจากการที่เขาเคลื่อนไปสามวันนะเคลื่อนไปที่กรมทหารราบเคลื่อนไปที่พรรคประชาธิปัตย์ทำเนียบหรืออะไรต่างๆโดยเฉพาะเคลื่อนวันเคลื่อนเมื่อวานที่ไปบ้านนายกที่ผ่านถนนสายเศรษฐสายเศรษฐกิจที่สำคัญไอ้
วิทย์ย่านสุขุมวิทนะคะ
สุขุมวิทอะไรต่างๆเห็นประชาชนที่ออกมาให้การสนับสนุนให้มาการต้อนรับนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าชื่นใจนะชื่นใจตรงที่ว่านี่ก็คือยืนยันที่ชัดเจนว่าแนวทางที่เขาใช้อยู่ทุกวันคือแนวทางสันติสิงสาเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วเขาจะได้มวลชนจากคนกรุงเทพมากเลยผมว่า
คือคนจะชนะศึกครั้งนี้ต้องเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีความสุขุมรอบคอบมีศีลธรรมมีมโนธรรมมีความละอายต่อการทำชั่วทำเลวเขาต้องทำตัวอย่างให้ชาวบ้านเห็นนะฮะแล้วก็คุณวีระก็ประกาศนะผมไม่ได้ติดยึดตำแหน่งนะถ้าพี่น้องไม่เอาผมนี่นะผมผมพร้อมเลยนะ
ใช่ ใช่
ผมไม่ต้องการที่จะให้มาใครมาเรียกร้องหรือมาโทษว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดผมต่อสู้กับความเป็นธรรมของระบอบการปกครองเท่านั้น ถ้าเขาให้ความปกครองไอ้การต่อสู้นั้นมาผมก็หยุด อันนี้ผมว่ายุติธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะตอนนี้มันก็อย่างว่า ผลประโยชน์มันเยอะผมก็มองว่าใครก็ตามที่ออกมานี่นะ ก็อย่างที่คุณจตุพรตั้งตั้งข้อสงสัยอ่ะ เสแดงรับจ็อบมาหรือเปล่า นะสุรชัยรับจ็อบใครมาหรือเปล่าเพราะลักษณะของคุณนี่มามาเป็นตัวติดเบรก
อืม
กลุ่มชมรมของของม็อบเสื้อแดงนี่ตลอดเลยเสื้อแดงบุกจะบุกก็จะทำอย่างงู้นเสื้อแดงไปสร้างข่าวอย่างนี้
ใช่ เออ เออ
วันเวลาเดียวกันเอาข่าวเสื้อแดงมากบทับข่าวเสื้อแดงทำสำเร็จมาหลายยกแล้ว ใครได้ประโยชน์ก็คือฝ่ายอำมาตย์ได้ประโยชน์ฝ่ายรัฐบาลได้ประโยชน์
ใช่
อันนี้เราก็เห็นเป็นข้อสังเกตที่จริงอย่างที่คุณจตุพรแกพูดฮะ
ค่ะแล้วคุณศรีนะคะมองอย่างไรคะ
คือเอ่อเรามองนะฮะยุทธศาสตร์ของเสื้อแดงวันนี้นะฮะเขาใช้หลักสันติวิธี ไอ้หลักสันติวิธีเนี่ยก็อย่างที่คุณบุญกลมว่ามันเกิดผลแล้วชาวบ้านไม่เดือดร้อนอะไรนี่เขาไปไหนเขาก็ไปชาวบ้านก็ต้อนรับเขาเริ่มเห็นแล้วเออการต่อสู้ก็เรียกร้องเขาขอเรียกร้องแค่ ขอให้มีการเลือกตั้งอะ <laughs> แล้วอันนี้ต่างประเทศก็รับได้ทุกคนก็รับได้หมด สื่อต่างประเทศวันนี้หันกลับสามร้อยหกสิบองศามาหนุนเสื้อแดง รายงานข่าวของอย่าง บี บี ซี รายงานเกือบทุกชั่วโมง ข่าวคือนี้ถ้ารัฐบาลไปคุณอภิสิทธิ์ไปใช้นโยบายปราบปรามเมื่อไหร่ผมไม่รู้ว่าประเทศไทยเราจะตอบโลกเขาได้ยังไงเพราะวันนี้นะฮะสิ่งที่ ยิ่งนานวันเข้าไปนี่นะ การต่อสู้เนี่ย มันมีหลังพิงจากประชาชนเนี่ยไม่มีทางแพ้นะคุณปลา
ค่ะคุณบุญกรมนะคะมองอย่างไรบ้างคะสถานการณ์ณเวลานี้
คือสิ่งที่ผมเนี่ยคือสิ่งที่เป็นห่วงนะถึงแม้ว่าโอเคการตัดการตัดความสัมพันธ์ระหว่างเสแดงกับคุณชัยออกไปมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องทำนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่า ก็คงจะมีคนส่วนหนึ่งนะฮะที่เข้าไปร่วมเนี่ยอาจจะเนี่ยมีแนวความคิดที่จะต้องเฮ้ยต้องปะทะต้องรุนแรงต้องอะไรเพื่อต้องการเห็นชัยชนะชั่วข้ามคืนมันก็มีนะฮะ ผมทราบว่าก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เขาโดยเฉพาะจากมหาสารคามวันนี้ผมก็ฟังข่าวนะว่ามีส่วนหนึ่งเดินทางกลับไปนะครับเพราะเขาเห็นว่าวันที่สิบสี่น่าจะมีการปะทะกันหรือใช้ความรุนแรงเพื่อ คือชี้ขาดไปเลยในคืนนั้นในวันนั้นนะแต่ว่าปัญหาสำคัญที่จะต้องทางนปชหรือแกนนำนปชจะต้องทำคือว่าเราทำยังไงที่จะพยายามจะให้ให้ความคิดกับสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับมวลชนที่มีอยู่เพื่อรักษามวลชนไว้ในขณะเดียวกันก็เพิ่มมวลชนโดยเฉพาะคนกรุงเทพให้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตรงนี้จะเป็นชัยชนะได้นะครับ
ค่ะ
ผมเสริมนิดหนึ่งนปชเนี่ยคุณวีระเนี่ยเขาจะย้ำอยู่ตลอดเวลาแม้แต่กระทั่งคุณจตุพรซึ่งเป็น hardcore เหมือนกันนะ
อืม
สายรุนแรงเหมือนกันนะแกยังติดเบรกนะ
อืม
แกก็บอกว่านาทีเนี่ยถ้าใครรุนแรงขึ้นมาเนี่ยพังกันหมดเลยนะ
อืม
พังแบบไม่มีทางแก้ได้แก้ไขเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่ายึดมั่นแนวทางต่อสู้ให้เหนียวแน่นเอาไว้แล้วจำกัดเงื่อนไขไว้แค่ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนแค่นั้นอย่างอื่นไม่ต้องพูดกันนะฮะส่วนเรื่องที่ต่างจังหวัดจะไปยึดศาลากลางหรืออะไรนั่นไปชุมนุมฟังพวกเราปราศัยกัน People Channel ถ่ายทอดไปก็ไปฟังศาลากลาง
อืม
ได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปยึด
เออ
ทุกครั้งที่เขาประกาศจะใช้ความรุนแรงมันมีเงื่อนไขประกอบทั้งนั้นแหละ
ใช่
นะครับอย่างกรณี คุณณัฐวุฒิ ถูกกล่าวหาว่าอะไรน่าจะเกณฑ์คนมาอะไรมากมายนี่นะ
อืม
แล้วก็จะเผาบ้านเผาเมืองนะอลิสมันน้ำมันหนึ่งลิตร
เอาเทศบาลเออเทศบาล
อลิสมันเขามีเงื่อนไขเขาบอกถ้าคุณทำร้ายประชาชนเลือดตกยางออกหรือตาย
เออ อ่า อ่า
นั่นละเราถึงจะลงมือใช้วิธีของเรา
แต่ถ้าฟังจนถึงเมื่อคืนนะ
อืม
คุณฤทธิ์มัน <laughs> ตอนนี้เย็นแล้ว <laughs> ฟังเมื่อคืนนะ
อย่างแล้วแต่ว่านั่นคือสไตล์เขาไงแต่ว่าไม่ใช่อยู่ๆเขาบอกว่าพวกเราเอาเลยเอาน้ำมันไปเผามันเลยมันไม่ใช่มันมีเงื่อนไขว่าคุณต้องทำร้ายประชาชน
อืม
หรือคุณใช้ความอะไรนะเหี้ยมเกรียมโหดเหี้ยมกับประชาชนหรือคุณบ้าคลั่งอำนาจ แล้วจนประเทศมันเสียหายนั่นแหละประชาชนทนไม่ไหวเขาถึงจะลงมือกระทำเพราะเขาหมดหนทางแล้ว
ทีนี้ผมสงสัยนิดหนึ่งจริงๆผมจะขออนุญาตถามคุณกลมสักนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ คนในกองทัพก็รู้สึกยังไงบ้าง
คือคือผมเมื่อเมื่อวานก็คุยคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็คือเขาก็เป็นห่วงห่วงบทบาทของกองทัพในขณะนี้นะเพราะว่าตั้งแต่ยึดอำนาจเป็นต้นมากองทัพยังไม่ถอนตัวออกจากการเมืองเลย นะฮะทุกวันก็อย่างนั้นคือบทบาทของผบ.ทบ.จะเห็นชัดเจนเราจะเห็นความเป็นสองมาตรฐานที่ชัดเจนเลยผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะนะแต่ว่าพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผมนะผมว่าชาวบ้านเองก็เห็นนะยกตัวอย่างในง่ายๆในกรณีสมัยคุณสมัครสุนทรเวชที่ประกาศในเรื่องพรกไอ้เนี่ยฮะความมั่นคงเนี่ยฮะแล้วปรากฏว่าทางผบ.ทบ.ก็ใส่เกียร์ว่างก็ไม่นั่นในสมัยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่จะเข้ามาช่วยรักษาในช่วงที่ทาง ไอ้พันธมิตรไปยึด ยึดทำเนียบนะฮะก็ไปเสนอให้คุณสมชายลาออกเนี่ยแต่พอในสมัยรัฐบาลช่วงนี้ผบ.ทบ.กับรองผบ.ทบ.แม้กระทั่งบรรดาแม่ทัพในกองทั้งหลายไปนั่งขนาบข้างของคุณอภิสิทธิ์นะฮะ แล้วมีหนำซ้ำเนี่ยผมว่าองค์กรของหน่วยงานของ ของกองทัพเองก็เป็นเป็นไม้เป็นมือให้กับรัฐบาลชุดนี้อย่างเต็มที่ นี่แหละที่มันทำให้ทาง ทหารเอง ผมคิดว่าเท่าที่คุยกันก็ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาเห็นว่าบทบาทของกองทัพเนี่ย ใช้ไม่ได้ก็คือน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะภาพลักษณ์ของกองทัพตราบใดถ้าหากกองทัพยังไม่ถอนตัวออกจากความขัดแย้งนี่ปัญหามันก็จะลุกลามไปเรื่อย
กองทัพจะเสียหายด้วย
กองทัพก็จะเสียหาย
อันนี้หรือเปล่าที่มันมีเลยมีข่าวว่าไอ้ระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่ลงที่พลเอ่ยพลหนึ่งอะนะ มันยิงจากภายในเองไม่ได้ยิงจากข้างนอก
ก็มีคนพูดกันนะครับ คือเขาตั้งข้อสังเกตง่ายๆคือการยิง
อืม
เอ็ม สิบเก้า นี่ผมก็ไม่รู้นะฮะในแง่ของ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมา แต่ว่าเท่าที่คุยก็คือการยิง การยิงแล้วก็หกลูกติดต่อกันเนี่ยนะฮะ หนึ่งต้องใช้ความชำนาญความไวในการที่จะ เปลี่ยนสับเปลี่ยนลูกระเบิดอะไรนะฮะ
ยิงบนโทนเวย์ไหวไหม
แล้วอันที่สองการที่จะยิงอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องหยุดรถนะ คุณจะยิงในขณะรถวิ่งเร็วหรือชะลอรถก็ยิงไม่ได้ นะ อันที่สามสมมติว่าถ้าคุณ หยุดรถยิงเนี่ย ไม่ว่าจะยิงที่ถนนวิภาวดีฝั่งตรงข้ามกับรอหนึ่งก็ตาม หรือยิงบนถนน โทเวก็ตามเนี่ยนะฮะ มันต้องหยุดรถ ถ้าหยุดรถแล้วมันจะต้องผิดสังเกต คนจะต้องคนที่ขับรถผ่านมาก็ต้องสังเกตเห็นละ มันจับได้แล้วใช่ไหมปัญหาก็คือว่า ก็มีคนถามว่าเอ๊ะยิง ภายในหน่วยกันหรือเปล่า
มันง่ายกว่ากันนะ
มันง่ายกว่ากัน
มันง่ายกว่ากัน
ค่ะวิทยานะคะมองอย่างไรคะประเด็นนี้
ก็คือนาทีเนี่ยทหารเนี่ยนะครับยังยังไม่ได้เสียหายหมดทั้งกองทัพทหารบางกลุ่มเท่านั้นเองที่ทำลักษณะอาการทำให้เราเข้าใจว่าคุณเอียง
ค่ะ ค่ะ
คุณปกป้องคนกลุ่มหนึ่งแล้วคุณไปทำร้ายคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคุณไม่ได้รักษาประชาธิปไตยแต่คุณรักษาฐานอำนาจของคนบางกลุ่มซึ่งเป็นคำถามที่ประชาชนเขาข้องใจว่าเมื่อไหร่คุณจะไปสักทีหนึ่งถ้าคุณบริหารก็เป็นเป็นไม่ไม่ได้เรื่องคุณสร้างความแตกแยกพูดกลับไปกลับมาปากกับใจไม่ตรงกัน แล้วทหารไปยืนเข้าข้างคนกลุ่มเหล่านี้ได้ยังไง มันเสียสถาบันกองทัพผมว่าถ้าผมเป็นทหารเนี่ยผมอึดอัดใจ แล้วผมไม่รู้จะพูดกับใครผมอาจจะชก ชกชกข้างฝาเขียนรูปใครสักคนแล้วผมก็ชกกันทุกวันเงี้ยจนกว่ามือผมหรือข้างฝาจะพังกันไปข้างหนึ่งมันหมดหนทาง
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ